แอมป์พีรวัศปล่อยโฮ เล่าประสบการณ์ขายขนมปังวันแรก 8 ชั่วโมง ขายได้ชิ้นเดียว สิ่งเดียวที่กลัวคือ กลัวลูกเมียลำบาก ถ้าใครได้ฟังเรื่องนี้ น้ำตาอาจซึมแบบไม่รู้ตัว แอมป์พีรวัศ นักแสดงหนุ่มที่เราเคยเห็นในละครบูบู วันนี้เขามายืนอยู่หน้าร้านขนมปังเล็กๆ กับความฝันครั้งใหม่ แอมเล่าว่าวันแรกที่เปิดร้านเขายืนขายอยู่ 8 ชั่วโมงเต็ม ไม่มีใครซื้อ ไม่มีเสียงทัก จนสุดท้ายมีร้านข้างๆ เดินมาช่วยอุดหนุนเป็นชิ้นแรก ตอนนั้นน้ำตาไหลเลยครับ มันทั้งดีใจทั้งโล่งใจ คำว่าไม่มียอดขาย มันเจ็บ แต่กลัวลูกเมียลำบาก เจ็บกว่า แอมเปิดใจตรงๆว่า ตั้งแต่โควิดงานในวงการลดลงรายได้แทบเป็นศูนย์ ช่วงหนึ่งต้องอาศัยภรรยาเป็นหลัก ผมไม่กลัวลำบาก แต่ผมกลัวลูกกับเมียลำบาก คำนี้พูดแล้วเสียงสั่นเพราะมันออกมาจากหัวใจของคนเป็นพ่อจริงๆ เขาไม่เพียงขายขนมปังเพื่อเลี้ยงครอบครัว แต่ยังพาลูกชายมาช่วยงานด้วย เพื่อสอนลูกเรื่อง คุณค่าของเงิน และการไม่อายทำกิน แต่สิ่งที่แอมทำให้เรารู้คือ คนเราไม่แพ้ถ้าไม่ยอมแพ้ ขอเป็นกำลังใจให้พี่แอมและใครก็ตามที่กำลังลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เพราะวันพรุ่งนี้ อาจขายได้ชิ้นที่ 100 ก็ได้นะพี่